สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางลงเทพนะครับ อ่า อ๋อรถมันกันนี่ใส่เต็มกองหมกปุก เห็นบ่ แบกดินี่ บ่บุว่าจากกันบ่เคย ขับ นะครับก็ อ่า ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นของเรียบร้อยพร้อมที่จะจวดครับ จวดต่อครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อน่าจะสี่โมง สี่โมงเย็นนะครับผม แม่นบ่ล่ะ โอ้บ่ายสามอ่ะพี่น้องบ่ายสามจะเข้าสีดาแล้วนะครับ หกโมง สิบสิบแปดนาฬิกาต้องอยู่ประมาณอ่า โคราชป่ะ จวดว่าพี่น้องนะครับมูลี่เอาออกแล้วนะครับมูลี่ ปลดออกแล้วเรียบร้อยครับ เอาไปถ่ายเจ้าของมันครับ มาเอาเลยนะครับผม เป็นแป้งจัมโบ้นะครับท่านผู้ชมเที่ยวนี้ได้ใส่น้อยหน่อยครับสามสิบหกจัมโบ้ นะครับเพราะว่าแป้งมัน อ่าต้องเฉลี่ยกันใส่นะครับ ของผมมันจุได้อ่า จุได้สามสิบแปดจัมโบ้นะครับ สามสิบสองตันเกือบห้าร้อยนะครับสามสิบสองตันเกือบห้าร้อยโล อันนี้ดันอย่างเดียวครับดันอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ดันท้ายครับดันท้าย แซงใส่เร็วฮะ ก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ แปดสิบ อ่า มีแนวอยู่สู่ฟังเนี่ยหนึ่ง ใบสั่งมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ใบสั่งเรียนเร็วครับ <laughs> ช่วยแล้วผม ห้าร้อยบาทครับใบน้องแคนะครับ น้องแคเดี๋ยวอย่าบอกว่าอ่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปให้ดูนะครับว่ากล้องตัวไหนนะครับ ที่มันบังอาจที่มาถ่ายรูปรถผมนะครับ <laughs> เสียเงินเลยพี่น้องนะครับ ถ้าโดนอย่างนี้ก็ถ้าแก่ไม่ได้ออกให้นะครับก็คือ อ่า เราจ่ายเองนะครับก็คือทางเถ้าแก่เขาก็ไม่ได้บอกให้เราวิ่งเร็วเนาะ แต่ว่าเขาก็อยากได้งานเขาก็เรียนเร็วเองอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นธรรมดาครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจ่ายเองนะครับแต่ถ้าเฮียใจดีก็จ่ายให้ผมน้ำก็ได้นะครับ <laughs> ด่วนนะครับรถด่วน <laughs> ด่วนไปเอางานนะครับ เอ้ยวันนั้นนี่ใส่ ใส่แป้งลงไปนะครับยามมื้อเว้น อ่าถือถือท้ายนะครับอยู่ในรูป เห็นแต่เฮียส่งมาให้เบิ่ง <laughs> ช่วยแล้วขี้หายแล้วนะ <laughs> ไปนะครับรถแรงแซงซ้ายครับ รถตู้ไม่หลบครับท่านผู้ชมโอ้ได้เบิ่งภาพกีฬามันๆเลยครับผม ปาดซ้ายปาดขวาไปแล้วครับ เราก็ตามถ่ายคลิปอย่างเดียวครับขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับทางเจ้าของค่ายด้วยนะครับเพราะว่านี่เป็นรถผู้ใดเนาะ ผมว่า ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าที่ท้ายมันถือรถพวกเจ้าดอกเจ้าเจ้าพวกเจ้าอยู่ตั้งหน้าผมเอง นะครับ เดี๋ยววันนี้จะซื้อพวงมาลัยกับ ผู้สาว ถ้าเขาอยู่นะครับถ้าบ่อยู่แล้วก็แล้วไปเด้อ สีดานะครับ สาวแนนนะครับผม สาวคะแนน อ่า ที่ผู้เดียวล่ะงามๆขายพวงมาลัยสีดา เครื่องบินใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นแลนด์มาร์คอ่า ร้านกาแฟ เมื่อคืนไปถึงกับตาจ่อยนะครับลงร้านเดียวกันนะครับ กับตาจ่อย ไปหน้าร้านเหมือนกันผมใส่บล็อกตาจ่อยใส่ปูนนะครับ ไปที่เดียวกัน อ่า ตาจ่อย ไปด้วยกันไปถึงตีห้านะครับ ไอ้จ่อยสลบเลยเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ เฮียเอากับข้าวมาส่งผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมเดินออกมา อ่าเฮียจ่อยได้เอื้อนเอาอ่ะ ไอ้จ่อยเรียก ถึงเสด็จไหม อ่า มาเอาแล้วกินกับเฮียเมื่อเช้านี่ไหมกับเขาอ่ะ กินน้ำเนี้ยพนักเฮียจ่อยว่ะก็เลย อ่า เพราะว่าของพี่น้องกันบ่บ่มีกองเขานะครับไม่ได้ส่งข้าวส่งน้ำเหมือนเหมือนบริษัทที่ผมอยู่นะครับ เหมือนสมบัติทีมนะครับ อยู่นี่โอ้ยสบายครับ ยามมื้อเช้าเขาบ่ต้องไปเรียนหาแนวกินยากครับได้กองเขาเราจวดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ก็ได้ต้มปลาครับเมื่อเช้านี้เฮียเฮียเราต้มปลามาให้กิน นะครับกับทอดปลานิ่นนะครับทอดปลานิ่นหน่อย นะครับ ก็ กินกับตาจ่อยครับเอาให้เฮียจ่อยกินน้ำบ่มันสวยแล้วนะครับ ประมาณน่าจะแปดโมงแล้วเงี้ยครับเฮียจ่อยยังทันได้กินข้าวเนาะ ผมกับท่านได้กินข้าวพอดีก็เลยขึ้นกินน้ำกันเลยนะครับ แบ่งตาจ่อยกินด้วย ตอนนี้ตาจ่อยวันนี้ตาจ่อยลานะครับไปฉีดยา นะครับ ไปฉีดยาเข็มที่สองครับ มาเลยไม่ได้มาด้วยกันถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วครับ มาแต่กับพี่ตู่นะพี่ตู่อยู่ที่น่าจะ บ้านไผ่หรือเปล่าตอนนี้นะครับ ส่วนผมก็ถึงศรีดาพอดีครับนี่ อยู่เนาะพี่คะแนนอยู่หรือเปล่า นี่ครับจะถึงแยกสีดานะครับนี่หนังนอกตลาดนะเนาะ โอ้รถหกล้อ ว่ามันรถตกทางไม่ตกใจเบิด โอ้ยไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง ไฟเขียวพอดี ไฟเขียวพอดีครับ ชะลอชะลอชะลอ ไฟเขียว ชะลอคือว่าจวด ใส่พี่คะแนนไม่มี ไม่มีไม่อยู่ ไม่เห็นนะครับ สงสัยวันนี้พี่แกไม่มา น่ารักนะครับสวยขาวน่าจะมี น่าจะมีลูกแล้วแหละ มีลูกมีผัวแล้วแหละคนผู้งามปานนี้เป็นไปไม่ได้ดอกบ่มีอะเนาะ ครับตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ด่านกำลังจะ เริ่มนะครับ ด่านกำลังออกมาตั้งหลายนะครับอ่า ก็ ให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ <laughs> เคยตั้งอยู่จุดใดก็อยู่หม่องเก่าล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับสายเขียวก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ แต่สายส้มนี่สิ <laughs> สายส้มนะครับสายส้ม เออ ลบๆดีๆครับผม ถ้าเห็นผมก็ถามผมได้ครับ ข้างหน้ามีด่านบ่ให้เออถามผมได้ครับคุยได้นะครับ เออ เพราะผมก็เคยเรียนขามทางไปถามเหมือนกัน <laughs> ผมเรียนขามทางเลยดิท่านผู้ชม มีด่านไหมเนี่ยที่ผมอ่ะ มีด่านบ่ครับข้างหน้าเลยแล้ว อ่าโบกจอดพร้อมหมดแล้วเพราะผมไม่ไปแท้ๆนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหรือเปล่าอ่าผมไม่ไปแน่ๆแน่ๆเลยแหละผมไม่ไป <laughs> เพราะว่าเสียตังค์มานี่มันโอ้ มันหลายบาทที่ท่านผู้ชม นะครับ งั้นว่ามันบอกมันธรรมดาครับมันเสียหลายบาท แล้วก็มันก็เสียเวลาเขาพร้อมนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็เลิกเลยนะครับ อ่าถ้าคิดจะขับรถอยู่ก็ มีพี่คนหนึ่งอ่ะพูดคำนี้กับผมนะครับแต่เดี๋ยวนี้พี่แกตายไปแล้วนะ เสียชีวิตไปแล้ว อ่าพี่แต่ก่อนพี่แกขับเบอร์สิบสองของพี่น้องกันนะครับ ชื่อพี่หมีนะครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนะครับพี่หมี แกบอกว่าถ้าคิดจะอยู่วงการรถนะครับก็ให้เลิกซะ นะครับ มันเกี่ยวอะไรกันนะครับผมผมไม่จะถามพี่แกอยู่ แต่มาคิดดูตอนนี้ก็จำคำของพี่แกได้เลยนะครับ อ่า มันถือตรวจเหี่ยวแล้วมันก็เสียเงินครับพี่น้องนะครับ หาเงินได้มาก็เสียเงินหาเงินได้มาก็ถือตรวจเหี่ยวก็เสียเงินนะครับ ผมก็เลยต้องได้เศร้านะครับก็เลยเลิกเลยแต่ผมเลิกได้มานี่ แต่ว่า สิว่าเจ็ดปีแล้วว่ะพี่น้องนะครับ ไม่เอาเข้าปากเลยครับบอกตรงนะครับ อันนี้กล้าการันตีนะครับ กล้าการันตีว่าไม่เอานะครับ ไม่เล่นนะครับไม่เล่น ขวางหน้าข่อยน้อยพอ เข้าใจอยู่ครับช่วงนี้มันมันหลุมมันเยอะนะครับท่านผู้ชม หลุมไหลครับ ปาเจโร่สปอร์ต นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำในเด้อพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ